สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอัปเดตอันดับความนิยมของเหล่าศิลปินหญิง K-pop บนแพลตฟอร์ม Spotify ที่มียอดผู้ฟังสูงสุดประจำเดือน โดยเป็นข้อมูลณปัจจุบัน วันที่ 11 มกราคม 2022 ซึ่งเป็นการอัปเดตเป็นครั้งแรกในปี 2022 วงไหนจะได้รับความนิยมมียอดสตรีมสูงสุดมาดูกัน เริ่มที่อันดับ 9 aespa มียอดสตรีม 4,668,037 ครั้ง อันดับ 8 IVE มียอดสตรีม 4,890,418 ครั้ง อันดับ 7 Red Velvet มียอดสตรีม 5,128,572 ครั้ง อันดับ 6 LeeHi มียอดสตรีม 5,143,584 ครั้ง อันดับ 5 ITZY มียอดสตรีม 5,557,295 ครั้ง อันดับ 4 IU มียอดสตรีม 5,714,426 ครั้ง อันดับ 3 TWICE มียอดสตรีม 10,765,573 ครั้ง อันดับ 2 BLACKPINK มียอดสตรีม 13,818,162 ครั้ง สุดท้ายอันดับ 1 Lisa กับยอดสตรีม 20,424,064 ครั้ง แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดตศิลปิน K-pop หญิงในปัจจุบัน ที่เปิดศักราชใหม่มีผู้ฟังรายเดือนมากที่สุดบนแพลตฟอร์ม Spotify ในขณะเดียวกันผลงานเพลง Money ของลิซ่ายังได้สร้างสถิติในฐานะเพลงของศิลปินเดี่ยว K-pop ที่อยู่ในชาร์ต Billboard Global 200 และ Global 200 Excluding US ได้นานที่สุดเป็นเวลากว่า 17 สัปดาห์เลยทีเดียว เรียกได้ว่าปังแบบเกินต้านจริงๆ แอดก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งด้วยค่ะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ